ตอนที่ผม ลงคลิปใช้ G18 นี่ยิงจิ้งจกใช่ไหมครับ อันมันเป็น EP แรกใช่ไหม แต่ผมลงไปแล้วมัน ลงแล้วมัน บล็อกอะ ผมก็กลัวคนที่ยังไม่ได้ดูนะ มันก็เลยไม่ได้ดูนะมันก็เลยจะลงซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าจะถูกบล็อกอีกครั้งหนึ่งไหม คลิปนั้นก็ลงไปแล้วก็ เสียใจด้วยนะผมก็ทำไปแล้วแต่มัน เพื่อทุกคนนะที่มันดูไม่ได้นะ ใช้ G18 นะ แล้วก็มีไอ้ปืนพกเนี่ย ผมจะใช้ด้วยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะที่มันถูกบล็อกไป อ่ะก็มาลองอีกครั้งนึงนะผมจะลงแค่ประมาณ2 นาทีนะ ทุกคนแล้วก็จะ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะแล้วก็อย่ากดไลค์กด Subscribe ให้ผมที่ผมทำเกี่ยวกับปืนยิงจิ้งจก EP 1 กับ EP 2 ด้วยนะ EP 2 ก็ตัด มันมี EP 2 นะมันตัดไปตอนนั้นนะผมก็เลยทำมันลงใหม่นะก็ดูต่อจาก EP 2 แล้วพอตัดไปก็ไปดูอีกนะ คุณผู้ชมนะ เดี๋ยว EP ที่ 1 มันตัดไปเดี๋ยวผมจะมาทำที่หลังก็ได้นะทุกคน เพราะตอนนี้ผมยังไม่ว่างนะ เพราะ ผมจะไปนั่งตัดต่อคลิปนะทุกคน แต่ผมจะเอาคลิปตลกตลกมาให้ทุกคนดูนะ เนี่ย นะคุณผู้ชมได้ดูแน่นอนผม ไม่ต้องห่วงนะถ้าผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับปืน ก็คอมเมนต์มันได้นะว่าให้ทำ แต่ผมจะทำให้นะ ก็แค่นี้แหละครับ